Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่บินไทยแลนด์ Channel นะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอ กันใน Tf ทู นะ เราตอนนี้เราก็ มาเล่นใน Tf ทู นะ ในเซิร์ฟของผมนะ โอเคนะ ก็ มีเด็กบ่นนะเนี่ยพ่อมึงตายพ่อมึงตายแล้วผมนะ ก็ผมไปจิ้มหลังเขาแล้วเขาบอกห้ามหายตัวนะครับผม ก็เขาก็บ้าอะไรแล้วไม่รู้บอกว่าผม อะไรห้ามหายตัวอะไรของเขาก็ไม่รู้ เนี่ยด่าผมใหญ่เลยนะโอ้โห ผมเก่งนะโอ้ นะโอ้โห ด่ากันใหญ่เลยนะ ผมทำอะไรผิดครับผม ช่วยถ้าเกิดมาดูคลิปนี้มาช่วยคอมเมนต์ผมด้วยนะฮะ <laughs> ผมทำอะไรผิดครับผม เนี่ยคิวเขาได้แต้มเยอะเลยนะดูดิสามสามเจ็ดแล้วนะ โอเคนะครับผม เนี่ยผมโอ้เขาเป็นโซเจอร์บ้านละหำนะ นี่โซเจอร์บ้านละหำของมึงอะ ก็เออโอ้โหเต็มเต็มแม่ไม่ทัน ไม่ทันเขาแล้วไม่ทันเขา นะนะฮะเขาก็ด่าผมใหญ่เลยฮะ โอ้จะด่าใหญ่ไปไหนไม่รู้ครับ กากเองนะฮะกากเองนะ ด่าใหญ่เลย คนแบบนี้นะเขา โอ้ยเหี้ย เอื้อไม่ติดลูก นะก็ เดี๋ยวผมขอตัดต่อตอนที่ผมจะฆ่าเขาเลยนะกันนะ นี่นะ ไฮโลไฮโลเขาฆ่าไปแล้วนะ นั่นไงโอเคฮะแป๊บนึงครับผม
ยินไหม
ได้ยินจ้า
อะไรดังเกิน
อัดคลิปอยู่ด้วย โดนนะก็นะเดี๋ยวสักครู่ครับผม อ่า
ไม่ผิดเลยครับ
บ่นแล้ว อย่าบ่นดิวะ
แต่คิดว่าทีสักขีพยานว่าเด็กใหม่ มันมันเป็นยังไงเวลาเล่น
มาด่าผมพ่องตายเหรอครับคุณ
ล่ะ
นะผมก็เด็กก็อย่างเงี้ย นะก็ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ครับแม่งอยู่ดีมาด่าผมนะเล่นสไปแล้วตุ๋ยมันไม่เฉย
อืม
โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวก่อนจบนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะผม ลืมถ่ายจริงๆนะก็ขอโทษกันด้วยนะเพราะว่า เกิดกดผิดนะผมก็สำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ